สวัสดีแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ทุกท่านนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นสินค้าลอกเลียนแบบนะคะ ซึ่งตำรวจปคบร่วมกับอย.แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าจับกลุ่มทลายนะคะ โกดังที่ผลิตสินค้าปลอมนะคะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างมากนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะถังอันนี้คือผงชูรสนะคะ ซึ่งเป็นผงชูรสยี่ห้อดัง แต่ว่า คือกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยค่ะนำมาปลอมนะคะ มีการใช้ส่วนผสมอื่น ผสมเจือปนนะคะ แล้วก็แพ็คบรรจุขายเนี่ยค่ะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแพ็คอย่างนี้เลย นะคะ เป็นซองแบบนี้ เป็นซองแบบนี้นะคะ คือทุกอย่างเหมือนกับของจริงแทบแบบแยกไม่ออกเลยนะคะ โดยนะคะในส่วนของผงชูรสเนี่ยค่ะเขายังมีการทำนะคะแพคเกจจิ้งอย่างนี้ทำเป็นแพ็คมัดไว้เลย แล้วก็มีแบบที่ บรรจุแล้วด้วยนะคะ บรรจุแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ บรรจุแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้อันนี้คือ ของแท้เนี่ยก็มีขายเราสามารถซื้อได้ตาม ร้านค้าที่ได้รับมาตรฐานนะคะ แต่กลุ่มของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะเขาจะนำไปขายตามตลาดนัด แล้วก็นำไปขายตาม พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ นอกจากในส่วนของผงชูรสแล้วนะคะเนี่ยค่ะพอเขาอัดเป็นแพ็คเสร็จแล้วนี่เขาจะขายเป็นถุงใหญ่แบบนี้เลย ซึ่งถือว่าอันตรายอย่างมากนะคะกับผู้บริโภค นอกจากผงชูรสแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีสบู่นะคะ สบู่ยี่ห้อดังนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ มีการปลอมเหมือนกันทุกอย่างเหมือนของแท้มากนะคะ คือปลอมแม้กระทั่งโลโก้ถุงซีลนะคะ แล้วก็กล่องนะคะ ลักษณะกล่องแต่นะคะทางด้านเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยพูดให้ข้อมูลกับเรานะคะว่าจะมีสัญลักษณ์บางอย่างที่สังเกตได้ทั้งหมายเลขล็อตการผลิตนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้นะคะที่แตกต่างไป นอกจากผงชูรสแล้วค่ะคุณผู้ชม อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญใช้ในครัวเรือนนั่นคือน้ำยาล้างจานนะคะ คือน้ำยาล้างจานยี่ห้อนี้ค่ะ เป็นยี่ห้อดังที่ หลายๆบ้านหลายครัวเรือนรวมทั้งผู้สื่อข่าวเองก็ใช้ค่ะยี่ห้อนี้ คุณผู้ชมมันดูไม่ออกจริงนะคะว่าอะไรคือของปลอม เพราะว่าเขาปลอมทุกอย่างเนี่ยค่ะแม้กระทั่งโลโก้บาร์โค้ดรายละเอียดทุกอย่างเหมือนจริงมากนะคะ